แล้วอะไรล่ะที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้อง active ขนาดนี้
เขาไม่ชอบตัวเองที่ไม่มีเงิน
โอเค
เขาชอบตัวเองที่มีเงิน เหนื่อยแค่ไหนเขายอม
อ่า อืม
ทุกอย่างได้หมด
เออเราอยากจะกลับไปเพาะกายอยู่ไหม
ครับพี่ฮัท ก็ต้องพูดตรงๆว่ามันมันไม่ได้รู้สึกอยากกลับไปแล้ว
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันรู้สึกว่า
ตอนแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าโหพี่ไม่มองเรื่องรอยสัก
อืม
พี่ไม่มองเรื่องอะไรเลย
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมกังวลมากที่สุดในชีวิต
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำเทรนเนอร์คอปนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคอปเนี่ยคือใครอยู่ดีเข้ามาสอนในช่อง FIT Design เนี่ยแต่เขาเนี่ยได้รับความนิยมแล้วก็พูดถึงเป็นอย่างมากว่าอยากจะให้เทรนเนอร์คอปเนี่ยทำคลิปนู้นคลิปนี้คลิปนั้นอีกนะครับผมมาทำความรู้จักกับเทรนเนอร์คอปกันก่อนดีกว่าว่าเขาคือใครมาได้ยังไงถึงมาณจุดๆนี้ได้นะครับผม
สวัสดีครับพี่ฮัทและก็ท่านผู้ชมครับผมผมนะครับชื่อนายอุดมพงษ์หงอ่ำนะครับชื่อเล่นชื่อคอปนะครับ
สวัสดีครับ อ่าฮะ
ก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ชื่นชอบในกีฬาเพาะกายเป็นอย่างมาก
อืม
ต้องใช้คำว่าอย่างมากนะครับเพราะว่าเริ่มเข้ามาเนี่ยไม่ได้เพราะอยากมีกล้ามก็เป็นหนึ่งคนที่รู้สึกว่าอยากแข่งขันถ้าย้อนกลับไปน่าจะประมาณ
อ่าฮะ
แปดถึงเก้า ปีแล้ว
ที่ที่รู้สึกว่า
ใช่ ใช่ใช่
อยากจะมาอยู่ในสายเพาะกาย
ใช่ครับก็จุดเริ่มต้นของผมก็ด้วยการที่
อ่าฮะ
เราออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับตอนนั้นเป็นบาริสต้าอยู่
ครับ
และออกกำลังกายจนมีพี่ท่านหนึ่ง บอกเขาว่าคอปมาสอนพี่หน่อย
อ่า
ให้สองร้อยบาท ในขณะนั้นน่ะเราเป็นบาริสต้าทั้งวันพี่ฮัทได้สามร้อยบาทต่อวัน
อ่า อ่า
ในในขณะเดียวกันเราสอนหนึ่งชั่วโมงได้สองร้อยบาท
อืม
อ่านั่นเลยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแต่ก็ไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสมาก
อ่าแค่จุดประกายความคิด
นะครับ ใช่จุดประกายใช่ใช่จุดประกายความคิด
อ่าฮะ
เราก็ได้อยู่อย่างนั้นแหละประมาณอยู่สักสามสี่เดือนนะพี่ฮัทนะครับแต่ว่าลูกแต่คนเดียวนะไม่ได้นับเป็นลูกค้าด้วย
อ่าฮะ อ่า
เหมือนเป็นเพื่อน
อ่า
เขาผมเล่นอะไรเขาก็เล่นตามไป
อ่า
มาอะไรอย่างนี้ครับเบื้องต้น
ตอนนั้นตอนนั้นอยู่ที่ไหนนะครับ
ตอนนั้นอยู่ที่ชลบุรี
เป็นคนชลบุรี
เป็นคนฉะเชิงเทราที่ไปอยู่ชลบุรี
อ๋อจริงๆแล้วเป็นคนฉะเชิงเทรา
ใช่
นะครับแล้วก็ไปอยู่ชลบุรี
ครับ ถูกต้องนะครับก็
อ่า
ทุกอย่างมันพลิกผันไปนะครับก็ไปอยู่ชลบุรีประมาณสักปีสองปีนะครับก็ก็เป็นบาริสต้าไปด้วย
อือ
train ไปด้วยมีคอมเมนต์หนึ่งบอกผมขายข้าวใช่ผมเคยขายอาหารคลีน
อ่า อ่า
ใช่
พี่เชื่อว่าคนที่ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ย
ครับ อืมอืม
อาจจะเคยเป็นลูกค้าเรา
อ่าอ่าอ่าใช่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 พี่ฮัท
อ่านะที่ชลบุรีเนาะตอนนั้นนี่คืออาหารคลีนเนี่ยเริ่มเริ่มทำหลังจากที่เขาเรียกว่าทำบาริสต้าหรือทำไปพร้อมกันครับ
ทำไปพร้อมกันทั้งสามอย่าง
อ๋อคือเป็นทำบาริสต้าด้วยเอ่อทำอาหารคลีนขายแล้วก็เป็นเทรนเนอร์ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ไปออกกำลังกาย
อ่าไปออกกำลังกายหาเวลาตอนไหนไปออก
เป็นเทรนเนอร์ ก็น่าจะเป็นช่วงแบบหลังเลิกงานบ้างบางครั้ง บางครั้งเขาเลิกเป็นบาริสต้าเลิกสองทุ่ม
อ่า
เขาก็จะไปเขาไป workout อยู่ประมาณสักห้าทุ่มเขากลับมานอนตีสี่เขาไปแมคโครแต่ก่อนมันเปิดประมาณตีห้าครึ่ง
ครับ อ่า
ก็เข้าตีห้าแล้วก็ซื้อของตลาดแล้วก็เริ่มทำ
ทำเอง
ทำเองสิบโมงขายเข้างานเที่ยง อะไรอย่างนี้แต่ก่อนนักศึกษามหาลัยมบูเยอะ
อ๋อ อ่า
อ่านั่นคือช่องทางแรก
โหเก่งว่ะโอ้โหถือว่าเป็นคนที่
ใช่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 
active มากนะ
ใช่ตอนนี้ยังมีรูปที่ขายอยู่เลย
เออ
ใช่ใช่ครับ
เออ
สุดท้ายมันก็พลิกผันไป
ครับ
นะครับจนผ่านไปสักเกือบครึ่งปีนะพี่นัทก็ว่างงานแล้วทีนี้ว่างมาก
ว่างงานเพราะอะไรครับ
มันจำเป็นต้องกลับไปอยู่ฉะเชิงเทรา
อ่า
อ่าทุกอย่างก็หายออกหมดเลยรวมถึงอาหารคลีนเราก็ไม่ได้ขายแต่ก่อนได้เดือนหนึ่ง
ครับ อืม
เจ็ดหกหมื่นเจ็ดหมื่นแน่นอนมีแสนแน่แน่นอนมากกว่าบาริสต้าก็ออกจากบาริสต้าทำอันนี้อย่างเดียว
อ่าเป็นรายได้นะ เออ อ่า อ่า
แต่ด้วยความที่มันไม่ชอบแบบรู้สึกว่าไม่เอาละเด็กอะพี่ฮัทอายุประมาณสิบเก้าอะเออ
พี่ขอย้อนกลับไปหน่อยว่าทำไมวันแรกอ่ะที่ยอมไปเป็นบาริสต้าดีกว่าอ่า
อืม เพราะว่าไม่รู้จะหาเงินจากช่องทางไหน
โอเค
ไม่รู้จะหาเงินจากช่องทางไหน
ตอนนั้นเป็นร้านอะไรครับเป็น
ตอนนั้นเป็นร้านร้านกาแฟใหญ่มากของชื่อดังของบางแสนเลย
อ๋อ
ใช่ก็เลยจริงๆตั้งใจทำเบเกอรี่
ฮะ อ่า
แต่ว่าก็ก็เบเกอรี่มันก็ไม่ได้เด่นในด้านนั้นเขาก็เอ้ยไปชงกาแฟแล้วกันเดี๋ยวขึ้นรูปได้
อ่าโอเคก็คือก็คือแบบอยากหาตังค์ก็เลยไปเป็นบาริสต้าก่อนอ่าฮะ
มีรูปอยู่มีรูปอยู่ นะครับ ใช่ ใช่ใช่ แล้วแต่ว่านับนับเป็นบาริสต้าเราเข้างานประมาณสิบโมงบ้างเที่ยงบ้างเนาะเพราะว่ามันกะ
ครับ
ช่วงหกโมงถึงสิบโมงเขาก็จะไปตื่นไปออกกำลังกายแล้ว
อืม ครับ
อะไรอย่างนี้อยู่ตลอดใช่ครับ
อ่าโหถ้าฟังถึงตรงนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าถือว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้าง
อื ม
active มาก
ใช่ใช่ครับ
เนอะแล้วอะไรล่ะที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้อง active ขนาดนี้
เขารู้สึกว่าเขาต้องดีขึ้นเรื่องเดียวเลยเขาไม่ชอบตัวเองที่เป็นอย่างนั้นเขาไม่ชอบตัวเองที่ไม่มีเงิน
โอเค
เขาชอบตัวเองที่มีเงินเหนื่อยแค่ไหนเขายอม
อ่า อืม
ทุกอย่างได้หมด
เออ
แต่ว่าต้องถูกต้อง
อ่า
ต้องมีที่มาที่ไปนี่คือนี่คือคอป
โอเคเยี่ยม
ใช่ ใช่พี่ฮัทเรื่องเดียว
อ่า คือถ้าเด็กๆฟังอยู่เนี่ยพี่เชื่อว่าแบบถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆว่าว่าจะเป็นสายงานเราหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่อยู่ในความใสสะอาดขาวบริสุทธิ์เนาะ
อืมอืม ครับ อืมต้องขาวเท่านั้นนะครับ
อ่าฮะ
ใช่สิ่งเนี้ยเลยก็เลยทำให้คอปเป็นคนที่ถ้าพี่ฮัทรู้จักคอปมาในช่วงห้าเดือนน่ะ
ครับ
น่าจะเห็นว่าคอป active
อ่า
จะค่อนข้างซีเรียสละเอียด
อ่าฮะ
เพราะว่าในวันนั้นที่ เราทำบาริสต้า อันนี้แค่บาริสต้าเนาะยังไม่รวมเป็นเด็กพาร์ทไทม์
ครับ
Swensen's อะไรต่างๆนานานะ
อ่าโอ้เยอะมากเลยเหรอ
เยอะมากพี่ฮัทมันได้ชั่วโมงละสามสิบบาทเอง
อ่า
แต่เราก็ทำเต็มที่
ก่อนก่อนเป็นบาริสต้า
ใช่
อ่า
ในในขณะเป็นบาริสต้าถ้าเราเปรียบเทียบเราทำแปดถึงสิบชั่วโมงต่อวันเนี่ยมันก็ได้อยู่ประมาณสามสิบห้าเองนะ
อืม
แต่ตอนนี้ค่าตัวเราหรือว่าการทำงานต่อวันหนึ่งของเราอ่ะมันมีมูลค่าสูงมาก
อ่า
เราเลยตั้งใจกับมันมาก ตามมูลค่า
อืม อ่าฮะ
ถูกต้องครับพี่ฮัทใช่ใช่
อ่าอ่าฮะ
มันก็เลยส่งให้เรามาเป็นอย่างนี้
ตัดตอนมาตอนที่แบบรู้รู้สึกว่ามาเป็นเทรนเนอร์เต็มตัวเลยดีกว่าว่าอะไรที่ทำให้มาอยู่ในสายงานเนี้ยที่อยู่ในสายงานของเทรนเนอร์แล้วกันเนาะเออ
ครับ อืม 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 อืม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 เขารู้สึกว่าหนึ่งคอปมีโอกาสได้เข้ามาในวงการเรียกใช้คำว่าวงการนะครับเพราะว่าตอนนั้นเราค่อนข้างอยู่ในสิ่งนี้ค่อนข้างลึกเลย
ครับ อืม
นะครับแล้วคอปก็รู้สึกว่าถ้าคอปจะทำสิ่งนี้ได้ดีเนี่ยพี่ๆคอปเป็นเทรนเนอร์กันทั้งนั้นเลย
ครับ
คอปเองก็คงจะต้องเป็นเทรนเนอร์เพราะว่ามันก็จะมีเวลาพักเวลาซ้อมอะไรต่างๆที่ค่อนข้างเป็น
ครับ
routine ชัดเจนนะครับรวมถึงปัจจัยด้านการเงินด้วย
อ่า
นะครับที่มันจำเป็นมากก็คิดแค่ว่าเราต้องเป็นนี้
อืม โอเค
นะครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะก็เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้
อ่า อ่า
นะครับช่วงนั้นก็ไม่ได้มีลูกค้าเนาะพี่ฮัทมีคนบอกเขาว่า
ครับ
คอปลองสอนดูไหมเออคอปสอนได้ดีอยู่นะคอปก็เลยเริ่มมีคนหนึ่งกรุงเทพอะไรเงี้ยพี่ฮะนั่นนะที่กรุงเทพที่กรุงเทพนะครับไม่นับหลายๆที่เนาะ
ครับที่กรุงเทพ อ่าฮะ ครับ
ใช่ครับก็เลยเป็นการจุดประกายว่ามันมีคนมาตอกย้ำเราว่าเฮ้ยเราทำได้ดีนะ
อ่า
เราก็เลยลองดูสักนิดนึงแต่ว่าต้องยอมรับตอนนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจมาก
อ่าอ่า
เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราแค่ต้องการที่มีเงินเยอะๆนี่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรา
โอเค โอเคตอนนั้น passion มายังด้านเทรนเนอร์มายัง
ด้านยังไม่มายังไม่มา
ยังเลยแต่ว่ารู้แค่ว่าโอเครายได้มันดีขึ้น
ใช่ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วแต่ก็ไม่ได้ดีมากแต่ดีขึ้น
อ่า อ่าฮะ
อืมอืมครับ
แล้วอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้โหตอนเนี้ยถ้าพี่พูดตรงๆเลยคือเหมือนคอปกำลังแบบไปอย่างเงี้ยไปเป็นเหมือนจรวดอ่ะเออกำลังดีดีมากเลยอ่ะเออคือหลายๆพี่ก็เลยแบบอยากให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยเทรนเนอร์อย่างเราอ่ะอย่างคอปเงี้ย
อืม ตรงแนวตรงอืม ใช่ครับพี่ อืม อืม
ต่อให้ไม่ได้จบตรงสายมาเนาะเออแต่พี่เชื่อว่าคอปแบบทำได้ดีคอปถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากสำหรับคนรุ่นใหม่เอ่อที่จะเป็นเทรนเนอร์ในอนาคตเออ
ถูกต้องครับ ครับ ครับพี่ฮัท อืมอืม
ก็เลย
ครับ
อยากจะรู้เพิ่มเติมเนาะ
อยากจะรู้เพิ่มเติมก็คือถ้าย้อนคำถามของพี่ฮัทก็คือทำไมคอปถึงเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
เออ
จริงๆย้อนกลับไปนิดหนึ่งมันมีคอปก็ไปทำอยู่ที่ที่หนึ่งในช่วงก่อนที่จะมา
ครับ
ทำร่วมงานกับพี่ร่วมร่วมงานกับทีม
อ่า
fitdesign เนี่ยครับอยู่ประมาณสักครึ่งปีพี่ฮัทแล้วมันก็เป็นคอปโชคดีที่คอปได้เรียกว่าชื่อเสียงเก่าๆของคอปนิดๆหน่อยๆเนาะ
ครับ
ที่คอปอยู่ในวงการเพาะกายมาเข้าไปที่นั่นแต่คนรู้จักคอป
อืม
จากการที่เป็นเทรนเนอร์มันต้องทำยอดอยู่แล้วมันทำให้คอปทำงานได้ง่ายมากในระยะหกเดือนนั้นคอปคนอื่นที่เป็นเทรนเนอร์อยู่แล้วมาก่อนคอปอะไรต่างๆยอดไม่ได้ไม่ได้มีมากคอปไปคอปได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนหมดเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มาจากผลสิ่งนี้ใช่
อืมอ่าฮะ
จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็คือวันที่ fitdesign ประกาศรับสมัครพนักงาน
ครับ
คอปเห็นแล้วจริงๆคอปส่งมาสองรอบพี่อาร์ต
วันนั้นเห็นได้ยังไงนะ
วันนั้นเห็นได้จากกลุ่มเนี่ยพี่อาร์ตคอปคอปรู้สึกว่าคอปรู้สึกว่าคอปต้องดีขึ้นอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
ต้องดีขึ้นมากๆด้วยแล้วเขาเห็น fitdesign อยู่แล้วเห็นพี่ฮัทเราออกกำลังกายเราเห็นอยู่แล้วว่าว่าพี่ฮัทเป็นใครเนาะ
ครับ ครับ
นะครับและทีนี้ fitdesign ประกาศรับคอปก็รู้สึกว่าคอปคอปต้องได้
อ่า
แต่ก็ไม่รู้เนาะคอปลองดูจนได้คอปจำวันนั้นที่นั่งคุยกับพี่ตั้มเนาะ
ครับ
คอปบอกพี่ตั้มหน้าลิฟต์ว่าขอบคุณให้โอกาสคอปครับเดี๋ยวเขาจะทำให้พี่เห็นเอง
เออ
อ่าคำนี้เขาไม่จำได้เลยเขาไม่จำทุกครั้งที่พูดกับพี่ตั้มได้
โอเค ครับ
นะครับก็เลยเป็นการที่รู้สึกต้องจริงจังแล้ว
เออ
อ่าจากที่จริงจังอยู่แล้วมันอาจจะไม่ได้แบบใส่เต็มมากอ่ะเขาก็อาจจะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้แต่เขารู้สึกว่าที่นี่ไม่ได้มันมีช่องทางมันมีลู่ทางรวมถึงรายได้พี่ฮัทรู้อยู่
อืม ครับ
มันค่อนข้างมันค่อนข้างไปในทางที่เราต้องการเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะปล่อยทุกเวลาให้มันอยู่เฉยๆไม่ได้
อืม โอเค
อะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องต้องตั้งใจมากๆเมื่อมีโอกาสแล้วเขาพอคอปเองเคยได้รับโอกาสโอกาสหนึ่งแล้วมันก็สูญหายไปเขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอย่างนั้นคอปเอง
ครับ อืม โอเคดีมากถือว่าอะไรที่โอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆนะครับเนาะเออ
ใช่ครับ ใช่มันไม่ได้มาบ่อยแน่นอนพี่ฮัท
ก็เป็นคำเตือนสำหรับเด็กรุ่นใหม่ด้วยแล้วกันว่าอะไรที่เมื่อไหร่มีมีโอกาสอะเราควรจะคว้ามันไว้ทำได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ต้องพยายามก่อน
อืม อืม ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
เนาะ
เขาว่าเรื่องโอกาสอะการได้มันมามันเป็นเรื่องที่ดีเราต้องมองตัวเองก่อนว่าเราควรได้ไหม
อืม ครับ
เราทำอะไรอยู่บ้างถ้าวันนั้นคอปไม่ได้ดูแลร่างกายวันนี้คงไม่มีอย่างนี้
อืม
ในขณะที่คอปแย่คอปก็ ยังเข้าฟิตเนสอยู่เขาก็ทำของเขาไปก่อน
ครับ ครับ
ได้มากได้น้อย
ครับ
คอปต้องทำแต่ไม่มีหย่อนใช่นี่นี่นี่คือ
ดีดีเลยอืม
mindset คอปนะ
ดี
มันเพื่อรอโอกาสพี่ครับ
ครับ
ใช่แล้วคอปเป็นอย่างนั้นตลอด
อืม เนาะบางคนมันมันทำเพื่อรอรอสักวันหนึ่งที่มันจะมีโอกาสของเรา
ใช่ ใช่ใช่เขามักจะบอกกับคนที่เขารู้จักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆก็คือเต็มที่กับณวันเนี้ยนะครับแม้แม้ว่าคอปเองบางครั้งเขายังไม่รู้เลยว่าเขามาเต็มที่คืออะไร
อืม อ่าอ่า
พี่ฮัทงงไหม
เข้าใจเข้าใจ
เออเขาไม่รู้อะแต่เขารู้สึกว่าโอเคเขาต้องเต็มที่นะ
อืม
นะครับในช่วงเนี้ยที่คอปพี่ฮัทเห็นเขาเขาคอปสอนเยอะ
ครับ
นะครับสิบสอง สิบ สิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงทุกคนงงว่าคอปสอนไปได้ยังไง
ครับ ใช่
พี่ฮัทรู้ไหมว่าคอปคิดอะไร
เออ ไม่รู้เลยเนี่ยอยากรู้เหมือนกัน
พี่ฮัทคอปมาวันแรกคอปนั่งโต๊ะข้างหน้าเขามองข้างในเขาแบบเฮ้ยทุกคนสอนเยอะกันมากเลยอะ
อืม
เฮ้ยทุกคนทำไมทำไมอะที่อื่นมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เนาะพี่ฮัทแล้วทุกคนมี
ครับ
energy ในการสอน
อืม
เขารู้สึกว่าเขาอยากทำแบบนี้บ้างในหัวเขาคิดตั้งแต่วันที่มาตั้งแต่เดินเข้ามาหน้าลิฟต์พี่ฮัทแล้ววันนี้มันเป็นอย่างนั้นอยู่เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาทำให้เหมือนวันแรกทุกครั้ง
ครับ เยี่ยม
เหมือนวันแรกที่เขาเข้าทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมฟังแล้วขนลุกเลย จริงๆจริงๆ
เรื่องจริงเรื่องจริงไหมฮะเขาคิดแค่นี้แหละแล้วและการที่สิบสองชั่วโมงเขาไม่ได้คิดว่าเขาทำงานสิบสองชั่วโมงเขาคิดเหมือนกับตอนเล่นเวทว่านับหนึ่งใหม่อยู่เสมอ
เออ อืม
นี่คือ rep ที่เขาต้องการ
อืม
เขาจะทำชั่วโมงนี้ให้เต็มที่ก่อน
เยี่ยม
เต็มที่เต็มที่
เข้าใจในด้วยด้วยด้วยความว่าเป็นเทรนเนอร์เทรนเนอร์มันเอาพลังของเราอะมอบให้คนอื่น
ใช่ไหมพี่ฮะ ครับ อืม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 
เวลาเวลาก็ต้อง save พลังตัวเองแหละเนาะเข้าใจ
ใช่ใช่นั่นก็นั่นก็เลยย้อนกลับมาว่าทำไมถึงจริงจังมาก
อ่า
พอเขาได้โอกาสแล้วพี่ครับ
พี่รู้สึกว่าคนที่มา train กับเราอะเนาะไม่ว่าจะเป็นคอปหรือ
อืม
fitdesign ทุกคนแบบเนี่ยในฐานะเทรนเนอร์เราซึ่งมอบจะจะมอบให้ทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกค้าเสียตังค์อะให้กับเขาแต่งเต็มที่
ครับ อืม ถูกต้อง ถูกต้อง
เออพี่สัมผัสได้เลย พี่เป็นคนหนึ่งที่เวลาเทรนเนอร์ใหม่มาประจำอะพี่ขอเล่นด้วย
อืม
พี่ไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว เพราะพี่ต้องรู้ว่าเขามีอะไรทั้งที่เขาแบบอายุน้อยกว่าพี่ตั้งตั้งโอ้โหหลายปี
อืมอืมอืม ถูกต้อง
แต่พี่ไม่เคยถือตัวเอง พี่เชื่อว่ารุ่นน้องอ่ะหรือว่าแต่ละคนอ่ะมันมีหลากหลายเนอะเราเอาสิ่งที่ดีของแต่ละคนอ่ะเข้ามาในตัวเองดีกว่าเออพี่ก็ได้เรียนรู้จากคอปเยอะมากแบบวันที่เล่นขาจำได้เลยให้ดูคลิปตอนแรกได้เลยแบบโหแม่งแบบไม่เคยกินน้ำแดงอ่ะคอปจำได้ใช่ป่ะ
อืมอืม ใช่ อืมอืม อืม <laughs> ไปไปใจเย็นครั้งเดียวโอเค feel เป็นไงครับพี่ฮัท
โอ้ feel good
ไม่ออกพี่ฮัท
กูเดินไปกินน้ำแดงเลยอ่ะแบบแม่งจะเป็นลมแต่ว่าถามว่าดีไม่ดี
อืม อืม
มันเหมือนมาปลุกไฟเราอีกครั้งนึงอ่ะแบบเฮ้ยโห
อืม ใช่
feel นี้มันไม่หายไปนานมากตอนแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าโหพี่ไม่มองเรื่องรอยสัก
อืม อืม
พี่มองเรื่องอะไรเลย
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมกังวลมากที่สุดในชีวิต
ใช่ป่ะ
ใช่เพราะว่าผมไม่มั่นใจพี่ฮัทผมผมรู้สึกว่าว่าเฮ้ยเราจะดีพอหรือเปล่าอ่าแต่ก็ขอบคุณที่พี่ฮัทและพี่ตั้มเห็นโอกาส
เพราะอะไร ครับ
เห็นว่าเฮ้ยคนนี้มันไปต่อได้ไง
อืม
ผมก็เลยรู้สึกนั่นแหละนั่นแหละพี่ฮัทพูดแล้วมันปริ่มปริ่ม
อืม ตอนแรกอ่ะที่ไปสมัครคอปเข้ามา
ครับ
โหคนนี้แม่งดูเม็กซิกันว่ะ
อืม
แต่เท่นะสำหรับผมคือ mindset ผมคือแม่งเท่ผมเลยเรียกเข้ามาเลยสัมภาษณ์เลยแล้วก็มาเลยนะ
อืม มาเลย
เราอยากจะให้คนรุ่นใหม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะบริษัทอย่างพี่เราไม่ได้มองเรื่องแบบการสักเป็นเรื่องอะไรปกติ อันนี้คือความชอบของคุณ
อืม
ถ้าทำแล้วมันสบายใจไม่ได้เดือดร้อนใครก็เรื่องของคุณถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยอยากให้ให้ทุกคนนะมั่นใจว่า
อืม อืม
รอยสักไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เป็นตัวของคุณเนี่ยที่เป็นตัวของคอปอะ
อืม
จงมั่นใจว่าอันนี้คือ character ของคุณ
อืม
มันไม่สามารถมีใครเหมือนคุณได้
จริง
นี่คือคอปคนเดียวเท่านั้นบนโลกนี้ เพราะฉะนั้นพี่เลยอยากจะให้ปลุกไฟคอปอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยเราอ่ะมีดีในตัวเออเพราะฉะนั้นอ่ะมั่นใจอย่างเดียวเออแล้วทุกวันนี้คือ
ใช่ ครับ อืม อืม ซึ่งครับพี่ฮัท
ทำได้ดีมาก
ซึ่งเรื่องเนี้ยผมมักจะพูดกับพี่ฮัทในเดือนแรกเยอะมากเนาะพี่ฮัทมันจะได้อะมันมันไม่รู้ทำไมพี่ฮัทถึงให้โอกาสเนาะ
เออ เออ
จนจนวันเนี้ยมันมันตอกย้ำผมแล้วมันเหมือนตะปู
เออ
ที่เจาะอยู่บนไม้แล้วพี่ฮัทเอาค้อนมาตีมันลงไป
อ่าฮะ เออ
ตอนนี้มันแน่นสนิทแล้วผมรู้แล้วว่าอะไรนั่นคือสิ่งที่เราเป็นและเป็นยังไงนั่นคือสิ่งที่เขามองเข้ามาก็คือพี่ฮัทที่มองเข้ามาที่ให้โอกาสใช่ใช่
เออ เออ ใช่ คือพี่พี่รู้สึกว่าคอปแบบมีของดีอยู่ในตัวเยอะมากเออตอนนี้พี่ยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าพี่สามารถดึงประสิทธิภาพคอปออกมาสุดหรือยังแต่พี่เชื่อว่าคอปมีดีกว่านี้อีกแล้วแล้วคิดว่าพี่จะสามารถดึงคอปออกมาได้มากกว่านี้อีก
ครับ อู้ขอบคุณมาก ครับพี่ฮัท
เออวันแรกอะที่เราทำคลิปอะเนาะคอปคลิปแรกที่เราลงอะเรายังรู้เลยว่าโหนั่นคือดีที่สุดนะวันนั้นที่เราทำแล้วแต่เราจะไม่รอคำว่าดีที่สุดเพราะมันไม่มีหรอก
อืม ครับ อืม
เออแต่มันจะมีดีขึ้นไปเรื่อยๆคลิปแรกที่เสียงมันไม่ดีที่มันดำที่เราอาจจะพูดไม่เก่งแล้วในคลิปแรกที่เขามาเจอ
อืมจริงเนาะ อืมอืม ครับ อืมอืมอืมจำได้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 
ว่า เออแต่ทุกอย่างพอมันพูดไปเรื่อยๆอ่ะคอปสามารถทำเป็นของคอปเองได้
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่กำลังฟังอยู่ว่าถ้าเริ่มต้นอ่ะแล้วทำต่อไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
มันจะเป็นตัวของตัวมันเองเออ
ใช่ใช่ คำนี้ผมจำได้เพราะว่าแรกๆผมต้องทำคอนเทนต์นะพี่อาร์ตผมไม่เครียดเป็นสัปดาห์
เออ
ผมคิดแค่ว่าผมจะทำไงออกให้ดีผมมีโอกาสแล้วผมจะรักษามันยังไงมันจะตูมหรือเปล่ามันจะดีหรือเปล่าผมไม่รู้อะแต่ผมก็เขียนสคริปต์จดสคริปต์เองแต่พี่ฮาร์ตมันไม่ออกมาเป็นอย่างนั้นเลย
อืมอืม อืม
เออมันเป็น flow ไปมันมันคือผมมาถามพี่ฮาร์ตว่าพี่ฮาร์ตมันเป็นยังไง มันจะดีไหมมันนู่นนี่ไหมพี่ฮาร์ตมักจะบอกให้ว่าเฮ้ยทำไปเถอะ
ครับ
เริ่มแบบศูนย์เลยพี่แย่กว่านี้มาตั้งเยอะนะครับ
ใช่
นั่นเป็นการตอกย้ำในตัวผมว่าผมมักจะมีคำหนึ่งในอยู่ในหัวก็คือว่าไม่เก่งฝึกได้
เยี่ยม
ไม่เก่งฝึกได้เนี่ยคำนี้มันเป็นที่บอกเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยมันทำได้นะ
ใช่
เออนี่คือนี่คือต้องขอบคุณพี่ฮัทในเรื่องนี้เยอะมากๆใช่ครับพี่ฮัท
ผมขอบคุณครับ ก็พี่ก็เลยแบบอยากจะบอกทุกคนแหละไม่ว่าจะเป็นน้องๆนะเนาะคนรุ่นรุ่นหลังๆอะเนาะว่าถ้าเกิดเราไม่เก่งอะไรเราควรฝึกได้เหมือนอย่างที่คอปฝึกเนี้ยพี่เชื่อว่าทุกคนไม่ได้เก่งทุกเรื่องหรอกเว้ยเมื่อตอนที่คอปอาจจะเข้าไปร้านกาแฟชงไม่เป็นหรอก
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง อืมอืม ไม่เป็น
วันหนึ่งแม่งเป็นเฉย
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
อืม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 
เออเหมือนกันเหมือนกันรู้ไหมว่า
ครับ
โซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้าคลิปหกคลิปที่คอปออกมาตอนนี้น่าจะทำไปสิบกว่าคลิปแล้วที่เป็นของคอปเนี่ย
ใช่ ครับ
ผลตอบรับของคอปดีมากถือว่าแบบไม่มีเออเขาเรียกว่า
ครับพี่ฮัท
bias หรือไม่มีเรื่องเกี่ยวกับ negative เลยอ่ะ
อืม
เออพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำได้ดีแล้วเขารู้สึกว่าเขาซื้อใจคนได้ค่อนข้างดีมากทั้งที่เขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องโอ้โห anatomy จ๋าลงไปลึกถึงเซลล์นู่นนี่นั่นเอาแค่คนเข้าใจได้ง่ายแล้วไปปรับใช้พี่มองว่าสิ่งเหล่านี้มันคือประโยชน์ต่อทุกคนที่เขาเนี่ยกำลังขอบคุณคอปอยู่ในทุกๆคอมเมนต์เพราะเขาเป็นคนที่อ่านคอมเมนต์ถูกไหม
ใช่ใช่ ครับ อืมอืม ถูกต้อง
เออ
ผมจะรีคือถ้าคลิปออกผมมั่นใจว่าเมื่อไหร่คลิปออกหนึ่งคลิปผมดูไม่ต่ำกว่าสิบรอบ
ใช่ไหม
ผมชอบฟังตัวเองแล้วผมก็จะดูว่าตรงไหนบ้างที่เรายังติดติดขัดขัด
ดี อ่าฮะ
ตรงไหนบ้างที่เราควรเติม
อ่าฮะ
แล้วผมจะมาแก้ตัวในคลิปต่อไป
เยี่ยม
ใช่แล้วผมก็อ่านคอมเมนต์เพื่อดูว่าแนวทางมันเป็นยังไง
อ่าฮะ
เออแนวทางว่าดีไหมยังไงบ้างแต่จริงๆแล้วก็คือ ต้องบอกตรงว่าทุกคนบอกว่าเอาเข้าใจง่ายเอาจริงนะ
จริง
ผมยังไม่รู้เลยว่ามันเข้าใจง่ายยังไง
เออ
พี่ฮัทนึกออกไหมเพราะผมพูดไปเฉยๆ
เออ เออ
เหมือนแบบสื่อสารให้ใครสักคนฟัง
เออ
ใช่ใช่ครับอืม
เออ
อืมมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนั้นต้องก็อันเนี้ยก็มักจะต้องขอบคุณอยู่ดีนั่นแหละ
ครับ
เออนี่เหมือนคลิปขอบคุณพี่ฮัทนะเอาจริงอ่ะ
เออ เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่จริงๆถ้าจะขอบคุณพี่ต้องขอบคุณทีมหลังบ้านด้วยที่ยืนอยู่เนี่ยที่คอยแบบ
เออเออเออ อ่าทีมหลังบ้าน <laughs> ใช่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 
เออคอย support เราอยู่ตลอดเวลาเนาะถ้าไม่มีเขาพี่บอกเลยก็จะไม่มีเราเหมือนกันพี่จะเป็นคนที่ขอบคุณทุกคนเออไม่ว่าจะเป็นคอปหรือว่าจะทีมหลังบ้าน
อืมอืมอืมครับพี่ฮัท อืมอืมอืม อืม
บอกได้เลยว่าถ้าคลิปไม่มีการผลิตแบบเนี้ยก็ผลิตเราออกมาไม่ได้ถูกไหมทีเนี้ยเนี่ยพี่อยากจะรู้ว่าตอนแรกที่อันนี้ย้อนกลับไปเนาะว่า
ครับ ครับพี่
คอปอะเข้ามาในฐานะที่วันนั้นนะพี่พี่สัมผัสได้เลยว่าคอปมี passion ในเรื่องของการเพาะกายมาก
มาก
เออมันทำให้พี่รู้สึกว่าโอ้โหคนนี้แม่งมี energy สูงสัสๆเลยขอโทษคำใช้คำนี้เลยเออแม่งทุกอย่างแบบโอ้โหแม่งเป๊ะมากอะในเรื่องของเวลาคือมันเหมือนย้อนกลับไปเมื่อเราเด็กๆอะเนาะแบบโอ้คนนี้แม่งชั่งอาหารนู่นนี่นั่นเป๊ะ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 ทุกอย่างเลยเออ
เออเออเออ อืม
ณวันเนี้ย
ครับพี่ฮัท
เราอยากจะกลับไปเพาะกายอยู่ไหม
ต้องพูดตรงๆเนาะ
เอาวันนี้เอาวันนี้เออ
วันนี้เนาะ ก็ต้องพูดตรงๆว่ามันมันไม่ได้รู้สึกอยากกลับไปแล้ว
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์กับเราจริงๆแต่ถ้ามีโอกาสไม่แน่
อ่า
อาอาจจะมีบ้างแต่ว่ารู้สึกตอนเนี้ยถามคำถามเนี้ยบอกได้เลยว่าไม่แล้ว
อืม โอเค
ใช่ครับเพราะรู้สึกแต่ว่าเขาก็ทำหุ่นให้ดีนะ
อ่าอ่าอ่า
เพื่อทำคอนเทนต์เพื่อสอนเพื่ออะไรต่อไป
อืมพี่ก็ยังเห็นคอปเรียนรู้จากแบบคลิปต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลิปอ่าต่างประเทศ
ใช่ ถูกต้อง
ถูกไหมเอามาปรับใช้กับตัวเองและ
ใช่
คนอื่นด้วยอ่าฮะ
ใช่อันนี้เป็นเป็นแหล่งที่มาของเขาอีกที่หนึ่ง
อ่า
ใช่ที่เขามามาปรับใช้ครับ
เอออ่าฮะ
คำถามที่พี่ฮัทถามว่าทำไมถึงไม่อยากกลับไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องของมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เนาะมันรู้สึกว่าแล้วมันก็ไม่ได้ไปทางเดียวกับที่เราต้องการนะมันอาจจะมีทางแยกนะครับ
เออ ครับ ครับ
แต่ก็วันที่มันเคยทำมาแล้วอ่ะมันตอกย้ำมาแล้วแล้วมันมันบอกเราแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ
อืม
เออแต่เคยทำนะเออเนี่ยพอแล้วทำหุ่นดีๆลีนๆอะไรอย่างเงี้ยพอแล้วพี่ฮัทณตอนนี้นะครับ
ครับ อ่า โอเค ในห้าปีข้างหน้าเนี่ยเราอยากเป็นอะไรมากกว่า
เอาตรงๆนะพี่ฮัท
เออ
นักธุรกิจ
โอเค
ที่เทรนด้วย
โอเค
แค่นั้นเลย
อืม
อันนี้ยังเป็นงานหลักไปด้วยแล้วมันยังเป็นงานอดิเรกไปด้วย
เออ อ่า
ผมไม่ได้มองเป็นงานหลัก
อ่า
แต่ว่าผมจริงจังกับมันนะ
อ่า
ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ผมชอบ
โอเค
เออถ้าผมมองเป็นงานหลักมันมันไม่รู้มันจะพูดถูกหรือเปล่านะพี่ฮัทแต่แค่มองว่ามันสนุกมันมันเหมือนงานอดิเรกเหมือนงานสนุกของเรามากกว่า
อืมเป็นงานที่เราชอบ
ใช่มัน ใช่มันชอบมันไม่รู้สึกเหมือนทำงานน่าแปลกมาก
โอเค
เคยพูดกับแม่ตัวเองว่าทำไมหนึ่งชั่วโมงที่นี่มันเร็วเหลือเกิน
อืมอืมอืม
น่าแปลกมากที่อื่นแม่งอย่างช้าเลยพี่ฮัท
อืมอืม
สุดท้ายไม่ได้คำตอบว่าเพราะเราชอบ
โอเค
แค่นั้นเลย
อะไรที่เราชอบมันจะผ่านไปเร็วว่าคนเรามันก็บอกว่ามีความสุขแล้วจะผ่านไปเร็ว
ใช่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  ใช่เวลาเวลาผมสอนลูกค้าพี่ฮัทผมมักจะมองนาฬิกา
อ่าฮะ
มีประมาณสองอย่างที่ผมตั้งใจมองคือหนึ่งจบจะจบหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยผมจะทำไงให้เขาอะ finish ให้ได้
อืม
กับสองผมรู้สึกเฮ้ยทำไมเวลามันเร็วจังวะ
อ่า
แค่นั้นเลยใช่ใช่ใช่
อ่าซึ่งลูกค้าเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะหมดเวลา
ถูกต้องลูกค้าบอกว่าครบสามสิบก็พอแล้วนะ
<laughs> เออ
สี่ห้านาทีก็พอแล้วนะ
เออ
ใช่ครับพี่ฮาร์ดอืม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 
อ่าฮะ มีอะไรอยากจะแบบฝากคนดูไหม
เขาว่าความพยายามมันควบคู่กับสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว
อืม
นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือว่าเป้าหมายที่จะไปอ่ะมันต้องสอดคล้องกับสิ่งที่จะทำ
อืม
ถูกต้องไหมครับพี่ฮาร์ดถ้าเขาอยากกล้ามใหญ่เขาอยากหุ่นดีแต่เขาเอาแต่นอนเขาไม่สนใจอะไรเลยในวันที่เขา
ครับใช่ อ่า
down มากๆ
อืม
เขาไม่เอาแต่อยู่แต่ห้องไม่ดูแลตัวเองเขาไม่ได้รับโอกาสนั้นแน่นอน
ครับ โอเคเยี่ยม
วันนั้นพี่ฮาร์ดประกาศโพสต์น่าสองชั่วโมงได้เขาเห็นอ่ะ
อ่า
เขาส่งเลย
อืม
และอีกวันหนึ่งเขามาเลย
อืม
ซึ่งเขาอยู่สมุทรสาครนะ
เออ
เออเขามาไกลนะเออเขานั่งรถตู้มาเขานั่งแท็กซี่มา
อืม เออ
ใช่มันมันจะดูง่ายๆเนาะแต่เขามองว่าความสำคัญในความละเอียดในการตั้งใจมามันสำคัญ
ครับ ครับ
ก็ย้อนกลับไปตรงที่เราต้องตั้งใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทุกอย่างนั่นแหละครับพี่ฮาร์ด
อืมอืมเยี่ยม
อืมใช่ครับ ในในคำถามที่พี่ฮาร์ดถามก่อนมามาก่อนหน้านี้ด้วยความตื่นเต้นเนาะมันอาจจะไม่ได้พูดคำนี้ออกไปที่คิดที่คิดก่อนที่ จะบอกกับตัวเองว่าจะไม่ทำสิ่งจะไม่ทำพอจะไม่แข่งขันแล้วอ่ะ
อา
ก็คืออย่างน้อยจะเป็น specialist เนาะ ในด้าน six pack ขึ้นมา
อา
อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจเนาะอย่างน้อยในณที่นี้ก่อนก็ถือว่ายังดี
เยี่ยม เยี่ยมเออ
แค่นั้นก่อนเลยนี่นี่คือ
พี่มองว่าไปทีละก้าวก็ได้เออ
ถูกต้องนี่นี่คือนี่คือนี่คือตั้งเป้าไว้
ครับ
ใช่ไหมครับจะได้ใครอยากมีซิกแพคต้องนึกถึงคอปอีกคนหนึ่งละหลังจากนี้ไป
เยี่ยม เยี่ยม
ใครอยากหุ่นดีต้องนึกถึงคอปละ
ใช่
ใช่นี่อยากสร้างภาพจำ
มัน มันมันเหมือนก็สร้างเขากำลังสร้าง character branding ของตัวเองเออ
ถูกต้องคอปกำลังคอปคิดมา คอปคิดมาตั้งแต่สองเดือนแรกที่มันทำคอปจะทำไงให้เด่น และเขาเพิ่งมาจับจุดเมื่อเขาคุยกับลูกค้าเหมือนอีกท่านหนึ่งเหมือนกันนี่แหละ
เยี่ยม
ว่าเขาต้องสร้าง branding ดิ branding คืออะไรเขาจะทำยังไง
เออ
เขาไม่รู้ไปฮะจน จนวันหนึ่งเขาก็เฮ้ยถ้าเราเด่นด้านเนี้ยเราลองยกด้านนี้ขึ้นมาไหมเออให้คนมาพูดถึงเราในด้านนี้ดีไหม
เออ เยี่ยมอืม
ฉะนั้นเลยพี่ฮะอืมตอนนี้อาจจะไม่ได้ด้านนี้โดยเฉพาะแต่หลังจากเนี้ย
อืม
มันจะเป็นด้านนี้โดยเฉพาะอีกเออขึ้นมา
ดีครับ เอออันนี้พี่ก็ขอชื่นชมแล้วก็มันก็ตอกย้ำกับตัวเองว่าเราถนัดด้านอะไรเนาะ
ใช่ อืม ใช่พี่ฮะ
ในนี้คือคือที่เขามันนิ่งแล้วก็ไปปรึกเขาเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าอยู่กับตัวเองแหละเออคุยกับตัวเองแหละ
ครับ ใช่
มันก็เลยได้คำตอบออกมาแล้วล่ะเออว่าเราอาจจะทำด้านนี้แหละ
อืม อืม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 
เออเนาะ ก็หลังจากนี้ก็แบบอยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามคอปนะไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ไอ จี ใน YouTube เรานะครับผมก็วันนี้เราก็จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ที่เติบโตและให้ความรู้เราเนี่ยเขามาจากจุดไหนเขามีอะไรบ้างที่เป็นแรงบันดาลใจและเขามีเป้าหมายอะไรเนาะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยอย่างที่บอกก็คือติดตามคอปในช่องทางทุกช่องทางนะครับผม
อืม อืม
ไอ จี ไปติดตามได้เลยนะครับผมคอปเคนนะฮะถ้ายังไม่เปลี่ยนชื่อนะ วันนี้นะ
คอปเอ็กเคนครับเอ็กเคน
อ่า แล้วก็ใน YouTube นะครับผมสามารถติดตามได้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากให้คอปเนี่ยทำคอนเทนต์อะไร
ครับ อืม
หรืออยากจะให้ผลิตคอนเทนต์อะไรอ่ะจริงๆ สามารถคอมเมนต์ได้เลย โดยที่เราเราอ่านทุกคอมเมนต์เนาะ
เราอ่านมากเราอ่าน
เออ เราทำฟรีนะ โดยที่เราไม่ได้หวังอะไร
อืมอืม
แต่หวังอย่างเดียวคือลูกค้าเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้
อืม ใช่
เนอะเออ
อืมอืมอืม
โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณคอปมากนะครับที่
ครับขอบคุณพี่ฮัทครับ
มาเปิดประสบการณ์มากเนาะแล้วก็หวังว่าในเรื่องต่อไปเนี่ยเราจะมีพอดแคสต์ขึ้นมาแล้วแล้วทีนี้เราก็อยากจะมานั่งคุยกันในเรื่องหัวข้อแต่ละหัวข้อเออไม่ว่าจะเป็นเรื่องออกกำลังกายอะไรแบบนี้
อืม อืม ดีอ้อ ดี
นะเออ
เออเป็นเป็นเป็นไอดีนะ
โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมติดตามนะครับในช่อง FIT DESIGN PRIME แล้วก็อย่าลืมติดตาม ไอ จี ด้วยนะ เด็กคนนี้ผมบอกเลยว่าเยี่ยม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะขอบคุณครับจริงๆนะเนี่ยขอบคุณจริงๆนะเนี่ย
จริงจริงเช่นกัน
<chuckles>